รีโว่ไอหน้ารอ ไอหน้าหมูมาแล้วจ้า
จ้า
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับน้องนะสึโมโนกาตาริใหม่แล้วจ้า
สวัสดีค่ะ น้องเมลี่จ้า
มา
เออ
เดินโดนเทือ
เออ
สีรีวิวรถยี่ห้ออื่น
จ้ะ
ปกติจะมาแต่เชฟ
เออ
เชฟ เชฟ เชฟ
ไม่มีกระบะแบรนด์หลักเหรอ เออ
อีซูซูโตโยต้ามีบ้างไหม ขอดูหน่อยจัดให้แล้วนะคะ
จัดให้เลยมื้อนี้ จ้า
มาวันนี้มาพบกับรถรุ่นอะไรคะ
New Toyota Hilux Revo นะคะ 2.4 Z Edition เลย ปี 2020 จ้า
โอ้โห ปีเดียว รถปีเดียวนะคะ รถปีที่แล้วพี่น้อง
เออ
แต่ว่า
จ้ะ
โฉมหน้าของเขาเนี่ยรีโวเป็นโฉมหน้าใหม่แล้ว
ครับผม
แล้วก็ดีไซน์ข้างหน้าของเขาเนี่ยจะเหมือนแบบเหมือนหมูอะเนาะ
เออ
จินตนาการเอาว่ามันคือหมูจังใสนะคะ
จ้ะ
ก็จัดให้แล้วหน้าใหม่นะคะ
พร้อมโปรโมชั่นแรงๆ
พร้อมโปรโมชั่นแรงๆ เปิดราคาขายอยู่ที่
529,000 บาทเท่านั้นจ้า
นะคะแบรนด์หลักราคานี้ก็คือ ใครที่มองว่ารถคันนี้แพงนี่แสดงว่ารถคันนี้ไม่เหมาะกับคุณนะ
เออ
ก็เอาคนที่เขาพอที่จะมีกำลังทรัพย์ในการซื้อ
จ้ะ
มาออกคันนี้ดีกว่าเนาะ
ใจอยากได้อีหลี
ใจอยากได้จริงๆใจมันรักเนี่ย
พร้อมจริงๆ
พร้อมจริงๆนะคะก็มาซื้อได้เลยนะคะ
เอ อ
แล้วก็ออกรถกับเราสองคนใช้เงินดาวน์เพียงแค่
จ้ะ 0 บาทเท่านั้นจ้า
0 บาทพอ
จ้ะ
ไปป้ายแดง ดาว 10,000 20,000 30,000 เป็นแสน
เออ จ้ะ
แต่มาหาเราใช้เงินดาวน์เพียงแค่0 บาท
0 บาทพอ
แล้วที่สำคัญออกรถกับเรานะคะ ปีนี้ทั้งปีจนถึงมิถุนายนปีหน้าเอาไปผ่อนเพียงแค่
ไม่ให้ขับฟรีไปเลย
คาเฟ่บ่
ใช่
อ๋อ
ให้ขับฟรีไปเลย 90 วัน
จริงเหรอ
เออ
ป๊าดพี่น้อง
แถมอีก
แถมอะไรอีก
มอเตอร์ไซค์อีกหนึ่งคัน
แถมมอเตอร์ไซค์อีกหนึ่งคันนะคะ
เออ จ้ะ
ซื้อรถยนต์นะคะ รถกระบะแถมฟรีมอเตอร์ไซค์ไป
จ้ะ มอเตอร์ไซค์หนึ่งคัน
เอาไว้ใส่งาน
โปรแบบว่าฮับปีใหม่ไปเลย คนถามหามาหลาย
ถามหามาหลาย
กระบะเชฟบ่แถมมอไซค์แล้ว ขอเป็นแบบว่าแบรนด์ลักแถมมอไซค์ได้บ่
มีกระบะแถมมอเตอร์ไซค์บ้างไหม
จัดให้เลยรับปีใหม่
รับปีใหม่ไปเลยนะคะ
ซื้อคันนี้
แถมฟรี
แถมฟรีมอเตอร์ไซค์หนึ่งคันนะคะแล้วก็
คันนี้บ่ต้องผ่อน
ขับฟรี90 มื้อ
90 วัน
บ่พอกลับบ้านปีใหม่เติมน้ำมันรถอีก
เติมให้อีกนะคะ มูลค่า
8,000 บาทไปเลย
โอ้ ขึ้นหลายแท้
เออ
ให้อีดีนะ
ให้อีหลี
อ้าว แล้วถ้าอย่างนี้ถ้าเราไม่อยากได้บัตรเติมน้ำมันอะ
ให้เป็นขวัญถุงเอาไปให้พ่อให้แม่ได้เลยจ้า
จริงเหรอ
เออ
โอ้โห ดีมากนะคะ
จ้ะ
ออกรถกับเราไป แถมบัตรเติมน้ำมันไปอีก 8,000 บาทถ้าคุณไม่เอานะคะ
8,000 บาท
คุณก็สามารถรับมาเป็นส่วนลดหรือว่าเก็บเป็นเงินไปก็ได้นะคะ
จ้า
จ้าแต่ว่ารถคันนี้เฮาโอนเล่มให้เลยนะ
โอนเล่มให้เลย
โอนเล่มให้เลยนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นค่อยไปผ่อนราคาเต็มตลอดสัญญาอยู่ที่
เออ 9,500 บาทเท่านั้นเลย
ถูกมากสำหรับการใช้เงินดาวน์แค่0
เออ
บาท แต่ถ้าคุณอยากจะผ่อนถูกน้อยลงมาอีก
จ้ะ เออ
ก็ดาวน์เพิ่มมา
ดาวเพิ่ม
จ้ะ มาดูรถเลย
มาดูรถรอบคัน
รถเขาสีขาวบอกเฮ้ยดึงใส่ มา
ไฟหน้าใสปิ๊งเลยเพราะว่าเป็นปี
ใส่ปิ๊งเลย
20 เนาะ เออ
ใหม่เกือบจะ 100% น่ะกระจังหน้าของเขาก็ตกแต่งด้วยโครเมียมนะคะ
จ้ะ จ้า
ตรงเนี้ยไม่แน่ใจเขาใส่มาเพื่ออะไรเหมือนกันอาจจะเป็นดีไซน์เหรอ
มันเป็น เห็นมันรอเห็นมันรอ
อ๋อให้มันดูแบบ
เออให้มันหล่อขึ้น
หล่อใช่ไหม
มันอาจจะแบบว่าไฟสะท้อนแสงอะไรของเขาสักอย่างหนึ่งเออ
อ๋อโอเคจ้ะ ใครรู้ก็คอมเมนต์มาได้
นี่ แม็กเวล
แม็กเวลนะคะอันนี้บอกเลยว่าพิเศษมันอยู่ตรงนี้
ใหม่มาก
แค่ชุดแม็กก็คุ้มแล้วนะ
โคตรคุ้มเลย
คุ้มเลยนะคะ
ยางออฟลึกๆเลย
โอ้โห
ใช้งานอีกยาวๆเลย
อีกยาวๆเลยพี่น้องจ้า
ป๊าด
แล้วก็
โคตรหล่อ
ถ้าไม่ชอบลายนี้ล่ะ
เปลี่ยนให้ได้
เปลี่ยนให้ได้ด้วย
T37
ฟรี
RP1 I30 C8
ฟรี ฟรี ให้ฟรีไปเลย4ลายนะคะ
แต่อันเนี้ยแหละดีแล้ว
อันนี้ดีแล้วแพงแล้วสวยด้วย
สวย แพง
สวยแพงดูดีมีระดับนะคะ
เออ จ้ะ มาดูด้านใน
แต่ว่าซุ้มล้อนี่เหมือนเจ้าของคนเก่าเขาจะแต่งมานะ
Z Edition ซุ้มล้อมันจะตีโป่งให้อยู่แล้ว
เออ
สำหรับแบบว่ารถมักแต่งสิ่งนะเขาจะแบบตีโป่งๆเว
<coughs> จ้ะ ตีโป่ง
ลาใส่แม็กใส่ล้ออะไรเงี้ยมันจะไม่ล้น
ๆอ๋อ ล้อไม่ล้น
ตำรวจสิว่าจับสินะแบบว่าแต่เจ้าของเดิมเขาไปใส่คิ้วล้อมา เขาไปแต่งมา เชิงเดียวติดนะ เลขไมล์ 90,000 โลนะคะมีจอให้เด้อ ขั้นเป็นโตเกากว่านี้ก็สิบ่มีจอแบบนี้ให้นะอันนี้เป็นเกียร์6 สปีดนะคะแอร์แบ็ก3ลูก แล้วก็ ผ้าหลังคาไม่ทันแกะเด้อ
ยังใหม่อยู่เลยไม่มีเชื้อลงเชื้อราเลยนะคะกระจกปรับข้างกระจกมองข้างเป็นไฟฟ้าด้วย
กุญแจรีโมทจ้า
ภายในของเขาจะเป็นเบาะผ้านะเบาะผ้าสีดำ
เบาะผ้า จ้ะ
ดูแลรักษาง่ายเม็ดอาร์ตเดิมๆจากโรงงานรับประกันเลยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้แต่ต่อเลขคัสซีแต่ต่อเลขตัวถังแต่ดูมองดูภายในนี่คือใหม่มากเลยนะ
ใหม่มาก
ใหม่มากๆเลยนะคะ
โคตรกริบเลย
ถ้าเกิดบล็อกแม่แรงคู่มือยังอะไรไม่อยู่เดี๋ยวเราใส่ให้นะคะก่อนออกเด้อจ้ะ
ใส่ให้ครบทุกอย่างเด้อ อันนี้รถยังไม่ได้ล้างนะ
น็อตซอกประตูเดิมเลย
โคตรใหม่เลย
โคตรใหม่
จ้ะ
รถยังไม่ได้เก็บงานว่าง่ายๆนะคะ จ้ะ
แม็กโคตรหล่อ
แม็กโคตรหล่อ
ซุ้มล้อนี่แบบว่าเจ้าของเดิมเขาใส่แต่งมาเด้อแล้วก็มีกันชนหลัง
นี่ มีกันชนหลังก็ยังอยู่นะคะแล้วก็ตกแต่งด้วยโครเมียม
จ้า
ถ้าเป็นพูดถึงเรื่องโตโยต้าการซ่อมไม่จุกจิกนะคะแล้วก็อารมณ์อะไหล่หาง่ายนะคะเครื่องไม่หลวมใช้งานเท่าไหร่ก็
โคตรหล่อ ไม่จุกจิก
ถึงว่าคุณซื้อไปแล้วคุณอยากจะเปลี่ยนคันใหม่อยากจะเอาไปขาย
จ้ะ
ราคาก็ไม่ตกด้วย
บ่ตกหลาย
บ่ตกหลายเลย
จ้า
จ้ะ
มา น็อตซอกประตูไม่มีถอดมีแกะเด้อ สวยกริบเลยเม็ดอาร์เดิมแท้จากโรบอทโรงงานนะคะเรียงเป็นเม็ดคมชัดเจน รับประกันได้เลยนะ บ่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอน
เกียร์ดีเครื่องดีเครื่องอึดทนแกร่งถ้าเป็นโตโยต้านี่เขาเก่งจริง
จ้ะ
เขาขึ้นชื่อ โอ้หนักนักนัก แม่นอันนี้บ่ล่ะ บ่อุ้ยมันคืออันนี้ใช่ไหมเออเอาตายตายคนโตหน่อยสิตาย
เครื่อง 2004 เดิมๆเลยไม่เคยทำอะไรมาเด้อ
จ้ะ
แผ่นเพจโตโยต้าอยู่ฝั่งนี้นะคะ คมชัดเจน สติกเกอร์มอกชัดเจนนะคะน็อตฝากระโปรงไม่มีถอนมีแกะร่องแก้มคานหน้าเดิมหมดนะคะ L R อยู่ครบ
ใหม่กริบเลยนะพี่เหมย
เออ
นะคะฝั่งนี้ก็อยู่ครบนะคะ
R อยู่ครบ มีเบรก ABS ด้วยนะคะ
ระบบความปลอดภัยดีเลิศเลยนะคะ แล้วก็แผ่นกันความร้อนของเขาเนี่ยก็ยังใหม่กริบอยู่
ไม่กิบอยู่
จ้ะ
จ้า
เบิ่งเอาพี่น้องมากแบบใดก็ถึกใจแบบใดก็ซื้อแบบนั้นล่ะ
จ้ะ
ไม่ต้องไปซื้อตามใจใครซื้อตามใจตัวเอง
เออ มาเหมือนนี่ Toyota Revo 2.4 Z Edition นะคะ ปี 2020 จ้า
จ้า เปิดราคาขายอยู่ที่
529,000 บาทเท่านั้นเลย
โอ้โหราคาย่อมเยานะคะแล้วก็เอารถกับเราใช้เงินดาวน์เพียงแค่
จ้า 0 บาทเท่านั้นเด้อ
0 บาทพ่อรับรถนะคะแล้วก็ที่สำคัญให้ขับฟรีไปอีก
จ้ะ 90 วัน
90 วันเลยนะคะ 3 เดือนนี้จะเอาไปตั้งรักตั้งโตก่อนเท่านั้นยังบ่พอเอามอเตอร์ไซค์ไปให้พ่อแม่เป็นของขวัญก็ได้นะคะ
จ้า จ้ะ
ถ้าตัวเองไม่ใช้เองอีกหนึ่งคันฟรีด้วย
เออ
แถมให้อะไรนะ
บัตรเติมน้ำมัน
เออ ให้เล่มไปนะ
เออ ให้เล่มไปนำ
ซื้อ
บ่แม่นผิดกฎหมายนะ
ไม่ผิดกฎหมาย
มีเล่มนะ
ให้นะคะ
เออ
แล้วก็แถมบัตรเติมน้ำมันไปอีกมูลค่า
8,000 บาทไปเลยจ้า
มาแล้วก็โปรโมชั่นนะคะจาก SCC Motor ค่าจัดให้
ฟรี
ค่าโอนให้ภาษีพรบให้จัดส่งรถถึงบ้านถ่ายน้ำมันเครื่องถ่ายกรองเครื่อง
ฟรี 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 ฟรี
ถ่ายของเหลวฟิล์มติดรอบคันประดับยนต์ติดรอบคัน
ฟรี ให้ฟรี ฟรีค่ะ
รับประกันหลังการขาย
1 ปีเต็ม
W Smart
อีก 1 ปีเต็ม
แล้วก็แถมมอเตอร์ไซค์ฟรี
อีก 1 คันไปเลยจ้า
แถมบัตรเติมน้ำมันไปอีก
8,000 บาท
แล้วก็ขับฟรีไปอีก
90 วันจ้า
โปรโมชั่นแรงๆ แบบนี้ คนเดียวสิทธิ์เดียวเท่านั้นนะคะ
จ้ะ
สนใจอยากซื้อจะจองทำยังไงบ้างคะ
ทางเพจ Facebook นะคะ ลิงก์ไลน์และเบอร์โทรน้องเหมยน้องนัทปักหมุดอยู่ด้านบนนะคะ ส่วนช่องทาง YouTube ปักหมุดด้านล่างนะคะ
จ้า
กดแสดงเพิ่มเติมกด add ไลน์กดทักกดโทรมาสอบถามมาซื้อมาจองกับเราได้เลย ส่วน FC ท่านไหนนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์ไปหรือว่าไปแนะนำเพื่อนให้มาซื้อมาจองด้วยได้ ก็เดี๋ยวรับค่าแนะนำทางการตลาดไปเลย 3,000 บาทนะคะ ส่วน FC คนไหนที่เข้ามาคอมเมนต์บ่อยๆ เดี๋ยวเราจะแจกเสื้อ FC ส่งไปให้จ้า
นี่มอไซค์ขับได้จริงนะ
เออไหนลองมึงดู
ไม่ใช่ว่าแถมของห่างไปนะพี่น้อง
เออรีโว่ขับฟรี 3 เดือนแถมฟรีมอเตอร์ไซค์